สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ทำหมูกรอบอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาค่ำๆมืดๆนะครับ เราก็จะทำหมูกรอบในสูตรต้มตากอบทอดนะครับ อันนี้เป็นหมูที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ แล้วบั้งเป็นเส้นตามขนาดต้องการนะครับ แล้วเราก็นำไปแขวนให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะครับทุกคน แล้วเราก็เอามาวางบนตะแกรงแบบนี้นะครับ เปิดพัดลมเป่าในบ้านนะครับ เนื่องจากเราทำตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะใช้เวลานี้เป็นการทำให้หนังหมูแห้ง โดยการตากพัดลมไว้ทั้งคืนอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เราตากในบ้านในห้องกระจกอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวแมลงหรือสัตว์อะไรจะเข้ามาได้นะครับ สำหรับคนที่ทำกินเองนะครับทุกคน วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับ เราไปซื้อหมูมาตอนเย็นนี่นะครับ เราก็ทำตอนช่วงหัวค่ำต้มแล้วนะครับ แล้วก็เอามาตากพัดลมแบบอย่างนี้เลยครับ ตอนเช้ามาก็พร้อมทอดเลยนะครับ หรือเราจะเอาไปอบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเอาไปอบอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอให้สีของหนังหมูนั้นมันแห้งดีนะครับ เราจะได้เอาไปทอดแบบฟูๆตามที่เราอยากทานได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกินหมูกรอบ ชอบทำหมูกรอบกินเองนะครับ ฝากติดตาม Channel พ่อบ้านตาเหลือกไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการทำหมูกรอบมาลงไว้ให้ชมกันนะครับ